ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สัญญาณอันตรายประชาธิปัตย์ทัวร์ลงเต็มลานจอด สัญญาณอันตรายประชาธิปัตย์เนี่ยทัวร์ลงเต็มลานจอดนะครับเตือนอย่าท้าทายกับความรู้สึกของประชาชนก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้นะครับเข้าร่วมกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยพรรคเพื่อไทยนะครับทำเทียบเชิญมาซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องของตำแหน่งและเรื่องอะไรแต่ที่สำคัญก็คือหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศเข้าร่วมรัฐบาลก็มีทัวร์ลงนะครับเพจของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอย่างล้นหลามจนต้องปิดคอมเมนต์และไล่ลบคอมเมนต์นะครับไล่บล็อกนะครับไล่ที่จะ report ประชาชนนี่แหละครับคือสิ่งที่บอกได้เลยครับว่ามันน่ากลัวสำหรับพรรคประชาธิปัตย์จริงๆว่าพรรคประชาธิปัตย์อาจจะสูญพันธุ์ถ้าผู้บริหารชุดนี้ยังอยู่ สัญญาณอันตรายประชาธิปัตย์ทัวร์ลงเต็มลานจอดเตือนอย่าท้าทายความรู้สึกของประชาชน 1 กันยายน 257 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์เฟซบุ๊กเทพไทยคุยการเมืองหัวข้อเตือนประชาธิปัตย์ทัวร์ลงเต็มลานจอดสัญญาณอันตรายระบุว่าเตือนประชาธิปัตย์ลงเต็มละทัวร์ลงเต็ม ลานจอดนะครับสัญญาณอันตราย อย่าท้าทายกับความรู้สึกของประชาชนหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์มีมติเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยซึ่งยืนยันกันคนละขั้วซึ่งยืนกันคนละขั้วมาโดยตลอดมีอุดมการณ์ที่แตกต่างกันและถือว่าเป็นพรรคการเมืองคู่แข่งในทุกสนามเลือกตั้งร่วมเวลา20 ปี 20 กว่าปีเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้นำข่าวเกี่ยวกับผลของการลงมติเมื่อเข้าร่วมรัฐบาลเผยแพร่ลงเพจ Facebook ของพรรคประชาธิปัตย์ ขึ้นปกว่าทุกเสียงสะท้อนของท่านสำคัญกับเราเสมอและข่าวการให้สัมภาษณ์ของนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เพื่อให้มวลชนสมาชิกและประชาชนทั่วไปได้รับทราบนั้นผลปรากฏว่ามีประชาชนผู้สนับสนุนพรรคได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากจะหนักไปทางรุมด่าส่วนใหญ่นะครับหรือเกือบ 100% ไม่เห็นด้วยกับการที่พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหลายคนบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับสูญพันธุ์ต่ำ10นะครับบ้างไม่เกิน5บ้างบางคนใช้คำหยาบคายบ้างก็บอกว่าจะหยุดสนับสนุนพรรคไม่เลือกแล้วอย่างนี้ภาษาโซเชียลเรียกว่าทัวร์ลงจนไม่มีลานจอดรถทัวร์แล้ว ถ้าจะกล่าวหาว่าเป็นเฟซนะครับ IO หรืออวตารก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่กระแสในสื่อโซเชียลที่แสดงความคิดเห็นมานั้นสอดคล้องกับอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนจริงๆอาจจะมีคนเข้าไปอวยอยู่บ้างประปรายหรือน้อยมากแต่ถูกจับโป๊ะว่าเป็นบัญชีของนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคคอมเมนต์อวยตัวเองสร้างความอับอายให้กับผู้คนในสังคมมากขึ้นไปอีกจนแอดมินเพจของพรรคต้องปิดช่องแสดงความคิดเห็นไปนะครับเพราะไม่อาจรับฟังความคิดเห็นที่ตำหนิติเตียนนะและเห็นต่างกับมิติพรรคได้ ถ้าหากคณะกรรมการบริหารพรรคชุดนี้ตั้งความหวังไว้ว่าการเข้าร่วมรัฐบาลกับระบอบทักษิณจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้รับความนิยมมากขึ้นนั้น แต่ถ้าเปรียบกับตอนนี้จะเห็นว่าเกิดกระแสติดลบ และฝ่าจะกอบกู้มาได้นะครับเป็นเสมอตัวหรือเท่าทุนก็คงจะยากจะได้เพิ่มหรือบวกก็ยิ่งฝ่ายากฝ่าเดิมอีก อย่าท้าทายความรู้สึกของประชาชน ถ้าหากประชาชนเสื่อมศรัทธาและไม่สนับสนุนพรรคก็จะทำให้พรรคเดินหน้าไปได้ลำบากมาก <coughs> ขอให้ชาวประชาธิปัตย์ได้จดจำมือทุกมือนะครับ ชื่อทุกชื่อที่โหวตสนับสนุนให้กับพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลกับระบอบทักษิณเอาไว้ให้ดี เผื่อวันข้างหน้าเมื่อเกิดความเสียหายใดๆเกิดขึ้นกับพรรคจะได้ทวงถามความรับผิดชอบทางการเมืองได้ หรือว่าดีกว่าจะถึงวันนั้นพรรคประชาธิปัตย์ก็เสียหายอย่างยับเยินจะกอบกู้ไปเสียแล้วนะครับ ก็ต้องบอกอันนี้เป็นข้อมูล แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า <coughs> วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ จะบอกว่าเป็น IO คำว่า IO ของผมก็คือว่าน่าจะโพสต์คือเหมือนหมายถึงใช้ Account เนี่ยแล้วโพสต์นะครับเขาเรียกว่า โพสต์เดียวก็คือข้อความเดียวกันเนี่ยข้อความเดียวกันในเวลาติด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 กันเลยเงี้ยนะครับเราเวลาเดียวกันเนี่ย1 นาทีโพสต์ไป100 1 200นะครับ300นะครับที่เม้นอันนี้อาจจะเป็น IO แต่ถ้าเป็นนะต่างคนต่างพิมพ์นะครับคำที่เม้นเนี่ยต่างกันออกไปทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันเลยไม่มีคางคล้ายกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ IO ถึงแม้กระทั่งเขาจะไม่ได้ใช้รูปตัวเองแต่เป็นคนจริงจากความรู้สึกในการเม้นจริงๆนี่แหละครับที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ